สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องพ่อบ้านทุ่งรถไถซิ่ง พบกับเรื่องวุ่นๆของพ่อบ้านนะครับ วันนี้ผมได้ของจาก ช้อปปิ้งออนไลน์ครับ เอ่อเลยจะมารีวิวให้ชมครับ คือตัวนี้ มันจะคืออะไรเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันครับ โอเคครับ มันก็คือ ชุด เลื่อยโซ่นะครับ กล่องมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวแกะออกมาชมพร้อมกันครับ ข้างในก็จะมีฝาซ้อนอีกทีหนึ่ง คือชุดนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า Electric Chain Cell Adapter สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในให้อะไรมาบ้างครับ ชิ้นแรกเลยก็คืออะแดปเตอร์พร้อมกระปุกน้ำมัน ต่อมาชุดสเตอร์ ด้ามจับด้านข้าง โซ่ ฝาครอบแล้วก็บาร์นะครับ คู่มือ แต่ตัวนี้ไม่มีปลอกมาให้นะครับ ฝัก ปลอกฝักเหมือนฝักดาบนะครับ คู่มือตัวนี้ก็จะเป็นวิธีประกอบนะครับ แปลงเข้ากับชุดหินเจีย เบื้องต้นนะครับ ก็จะ อธิบายก่อนว่าถ้าคนไม่เข้าใจจะสั่ง เนี่ยบางทีจะอาจจะเข้าใจผิดว่า มันจะมาพร้อมมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามีภาพประกอบ แต่จริงๆมันหมายถึงว่า มันเป็นชุดที่เอาไว้แปลงเข้ากับ ตัวลูกหมูหรือหินเจียนะครับ ถ้าบางทีไม่เข้าใจเดี๋ยวสั่งมาผิดแล้วเกิดอาการผิดหวังครับว่าอ้าวสั่งมาแล้วทำไมไม่เห็นมีมอเตอร์มา ผมก็เคยเห็นนะครับมาคอมเมนต์ ตาม ที่เขาขายนะครับ ก็คือเหมือนสั่งมาแล้วแล้วก็ผิดหวังว่าไม่ได้มอเตอร์ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ก็ดูไปตามคลิปเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนก็สามารถกดหยุดคลิปดูได้นะครับผม โดยเริ่มจาก เอาลูกหมูหินเจียมาถอดใบตัวเก่าออกนะครับ ถ้าใครมีฝาก็ฝาครอบแล้วก็ถอดฝาครอบออกไปพร้อมกันเลย ผมเริ่มจากใส่สเตอร์ก่อนนะครับ มันจะมีล็อกแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย จริงๆถ้าใคร ซื้อมาแล้วมันก็จะมีคู่มือบอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ดูคลิปผม เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางไปก่อนก็ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ดูคู่มือนะครับ พอดี ผมคิดว่าผมน่าจะใส่ได้ ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยดู โดยผมก็เริ่มจากใส่สเตอร์ ใส่สเตอร์แล้วก็ล็อกสเตอร์ไว้นะครับ โดยใช้ตัวล็อกใบตัด ตัวเก่าของมันเลยครับ นี่ล็อกให้แน่นครับ จากตอนแรกคิดว่าใส่ได้ก็เริ่มงงนิดหน่อยครับ ก็เราก็ดูประกอบไปด้วยก็ดี แล้วก็มียางรองอะแดปเตอร์ อ่า อันนี้ก็มีประแจที่มันให้มาด้วย เราก็ใช้ได้เลย ใส่แล้วก็จัดท่า มันจะโยกได้นิดหน่อยครับ เราก็จัดท่าเอาตามความที่เราคิดว่า พอเหมาะพอดี นี่เสร็จแล้วเราก็ล็อกสกรูครับ ล็อกน็อต หลังจากใส่อะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตัว ตั้งบาร์ครับ มันจะเป็นตัวตั้งบาร์ เอ่อ ตั้งโซ่นะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ มันจะทำให้ใช้ได้สองด้านครับ บาร์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าหมดด้านหนึ่งมันก็สลับให้ใส่อีกด้านหนึ่งได้ โดยมันจะมีตัวเดือย ตัวเดือยเล็กๆนะครับ ให้เราใส่เข้าไปในรูให้มันพอดีครับ แต่ตรงนี้ผมใส่ผิดนิดนึงนะครับ ก็คือน็อตเนี่ยเอาไว้ใส่ตอนจบเลยครับ เออ เอาออกมาก่อน ใส่ข้ามขั้นตอน แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง เท่าที่ผมสังเกตได้ครับ คือการใส่โซ่เนี่ย ให้เราสังเกต ทิศทางการหมุนครับ ว่ามันจะกินด้านไหน เสร็จแล้วเราก็เอามาร้อยใส่แบบนี้เลย ถ้าเราใส่ผิดด้านมันจะไม่กินนะครับ แล้วก็อาจจะ เกิดความเสียหายต่อตัวชุด เขี้ยวฟันมันครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบแบบนี้ พอใส่ฝาครอบแล้วอย่าเพิ่งใส่น็อตครับ เอา กันสะเก็ดกันกระเด็นมาร้อยใส่แบบนี้ครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเลย พอใส่แล้วก็อย่าเพิ่งล็อกน็อตนะครับ เพราะว่าเรายังไงก็จะได้ตั้งโซ่อยู่ดี ก็ประกอบชิ้นส่วนอื่นเข้าไปก่อน โดยผมก็จะใส่ตัวที่เหลือก็คือ ตัว มือประคอง ใส่เข้าไปตามภาพเลยครับ มันจะมี รูให้ร้อยน็อตนะครับ เราก็สังเกตรูให้มันตรงแล้วก็ใช้ มือหมุนสกรูเข้าไป จุดนี้เราสามารถใช้ประแจล็อกได้เลยนะครับ แล้วผมมีเทคนิคแนะนำอย่างหนึ่งครับ ก่อนการใช้งานนะครับ ก็คือให้เราชโลมน้ำมันให้ทั่วก่อนครับ คล้ายๆเทคนิคการประกอบเครื่องนะครับ เวลาที่เขาประกอบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เขาก็จะมีการชโลมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งาน แล้วก็เป็นการ หล่อลื่น เพื่อให้เกิดการใช้งานครั้งแรกเนี่ยมีความลื่นทันทีที่ใช้งานนะครับ จาก หลังจากว่าชโลมเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการเช็คดูว่ามันฝืดหรือมันตึงมันหย่อนไหม ถ้ามันฝืด ให้เราคลายออก ถ้ามันหย่อนก็ให้เรา ขันเข้าไปครับ เมื่อเราปรับตั้งได้แล้วเนี่ย เราก็ทำการล็อกได้เลย พอล็อกแล้วก็เช็คดูความคล่องตัวอีกทีหนึ่งครับ อ่าชโลมไปก่อนนะครับ ชโลมให้ทั่วเลย เลอะมันจะเลอะจะเปื้อนก็ช่างมันครับ เพราะว่ายังไงมันก็เปื้อนอยู่ดีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ส่วนกระปุกน้ำมันนี้เราก็เติมเข้าไปอีกทีนะครับ เพื่อเวลาที่ใช้งานเนี่ยมันจะเป็นตัว หล่อเลี้ยงเวลาขณะที่เราทำงานครับ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ หลังจากประกอบเสร็จเราก็ทดสอบก่อนเลยนะครับ ว่ามัน มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โดยจากการสังเกตเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยอย่าลืมอย่างหนึ่งครับ เปิดจุก มันจะมีจุกที่ ฝากระติกน้ำมัน ให้เราทำการเปิดทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ เพื่อให้มันไหลลงไปหล่อเลี้ยง เพราะว่ามันเป็นระบบสุญญากาศครับ พอเราเปิดปุ๊บมันถึงจะไหลครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยครับอีกทีหนึ่ง กับไม้จริงๆนะครับ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับผม สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับผม ราคาไม่กี่ร้อยครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ